สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็กำลังจะช่วยกันเตรียมนะคะเป็นแหวนสองวงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะแหวนสองวงนี้จะเป็นงานสั่งทำของคุณลูกค้าต่างชาตินะคะ ก็จะมี วงนี้นะคะ จะเป็นทับทิมพม่าสีเลือดนกนะคะ ดูสวยมาก แล้วก็ล้อมเพชรนะคะ เป็นตัวเรือนทองคำขาวนะคะสำหรับวงนี้ แล้วก็จะมีอีกวงหนึ่งวงนี้คุณลูกค้าสั่งทำเป็นแหวนหยกนะคะ
ค่ะ
ตัวเรือนทองคำขาวค่ะ อันนี้ลูกค้าสั่งทำคู่กันนะคะ น่าจะเป็นแบบ ครบรอบเนาะ
ใช่น่าจะเป็นครบรอบแต่งงานนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็
สวยทั้งคู่เลยค่ะเพิ่งเสร็จมาเลย
วันนี้ก็เตรียมเตรียมของให้คุณลูกค้านะคะ สวยมากๆเลยดูสิคะ
ค่ะ
สีสวยมากค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปแพ็คจัดเตรียมให้คุณลูกค้าก่อนนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่มีอ่าพลอยหรือว่า Jewelry นะคะอยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะเอามารื้อสั่งทำใหม่ได้นะคะ หรือว่าแวะมาชมพลอยสวยๆที่ร้านของเรานะคะก็มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะมีทุกชนิดเลยค่ะ
ค่ะ และทางร้านของเราก็จะมีการออกแบบให้คุณลูกค้าฟรีด้วยค่ะถ้าลูกค้าสนใจอยากออกแบบแบบไหนสามารถปรึกษาเราได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ